ครับ จากที่ลูกค้าสอบถามเข้ามาว่าตัว ATTO ทรี เนี่ยมีวิธีการแกะเหมือนกันไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็คือในส่วนของตัวหมุดของตัว ATTO ทรี อะครับ ที่ตัวหมุดบังลมหน้าจะมีทั้งหมด แปด ตัว ซึ่งวิธีการแกะเนี่ยก็เหมือนกันเลย ให้ลูกค้ากดไปที่หมุดนะครับ ใช้อุปกรณ์ที่มีความแข็งนิดนึงนะครับ กดลงไป พอกดลงไปหมุดมันจะจมลงไปแล้วเราก็ดึงขึ้นมานะครับ จะมีทั้งหมด แปด ตัวนะครับ รวมถึงตัวที่อยู่ด้านข้างด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาด้วยนะครับ หลังจากที่ลูกค้าแกะเสร็จแล้วอะครับ พอลูกค้ายกตัวบังลมหน้าขึ้นมานะครับ ลูกค้าจะเห็นตัวช่องในส่วนของตัวกรองแอร์ครับ ก็ให้ลูกค้าซื้ออุปกรณ์ตัวที่ตะแกรงกันหนูครับ ติดแปะเข้าไปได้เลย หลังจากที่ลูกค้าติดตั้งเสร็จแล้ว วิธีการที่เราจะใส่คืนใส่ยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ให้ลูกค้าดันในส่วนของตัวหัวหมุดอะครับ ขึ้นมาด้านบนนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปให้ตรงช่องแล้วก็กดลงครับ เนี่ยครับ เราก็ไล่ใส่ลงไปให้ครบนะครับ จะมีทั้งหมด แปด ตัวไล่ใส่เลยครับ เห็นไหมครับ วิธีการติดตั้งง่ายนิดเดียว ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเซลล์บิ๊กด้วยนะครับ